กรณีผู้สูงอายุในอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า หนึ่งร้อย คนออกมาขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ หลังถูกหลอกนำบัตรประจำตัวประชาชนไปแลกซื้อโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับโปรโมชั่น จนได้รับหนังสือทวงหนี้เรียกเก็บเงินค่าบริการรายเดือน เฉลี่ยรายละกว่า สามพัน บาท และกำลังจะถูกฟ้องร้องในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าได้ให้ทางอำเภอประสานกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหา ซึ่งหากตรวจสอบพบว่ามีการหลอกลวงประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ หรือนายหน้าที่มาเก็บบัตรประชาชนไปทำสัญญาไม่ถูกต้อง จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายทันที มีรายงานว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมและฝ่ายปกครองจะเรียกตัวแทนชาวบ้านและนายหน้าที่เก็บบัตรประจำตัวประชาชน รวมทั้งเจ้าของโทรศัพท์มาสอบปากคำก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ